เอาได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอ้ยโอ้ยนั่นนะเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ธรรมดาเอ้ยยกเลยครับยกเลยครับ
หาเรื่องให้กินกระเพาะปลากับข้าวต้มตอนดึกซะแล้ว
อะไรของมึงอ่ะ
อะไรอะไรเนี่ย
ไม่ใช่จะเล่นเขาเรียกอะไรนะสเก็ตบอร์ด
Surfskate
surfskate
เขากำลังฮิตเลยอ่ะ
surfskate กำลังฮิตเลยมึงก็ไม่เคยคิดจะทำเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะดูพริ้วนะฟูบฟูบฟูบจะใช่ฟูบฟูบฟูบ
เอาจอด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 
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
คุณมีใบขับขี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ผมกำลัง
ไม่ได้คุณสี่ล้อ
ไม่เดี๋ยวยกไอ้โยกมึงอย่านะกูเวียนหัวนะ
อะไรแกเนี่ย
กูเวียนหัวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็เวียนหัวแล้ว
ก็กำลังจะหัดเล่นนะเนี่ยเห็นวัยรุ่นก็เล่น surfboard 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 อะไรเนี่ย
แล้วเรารุ่นไหนเรารุ่นไหนเราเล่นเนี่ย
ลักษณะนี้ไม่ได้หัดเล่นลักษณะว่าหาทางลงไม่ได้
กระดูก
กูว่างั้นแหละ
เนี่ย
หาทางลงไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว
นอกจากจะหาทางลงไม่ได้แล้วยังหาเรื่องเจ็บตัวอีกอะ
มันแล้วทำไมเขาทำกันได้วะ
แล้วไม่มีใครห้ามพี่เป็ดเลย
ไม่ใช่ใครห้ามกูลงไม่
ไม่
ไม่มีใครเอากูลงอ่ะ
ตอนแกขึ้นใครเห็นมั้งเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เอาได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอ้ยโอ้ยนั่นนะเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ธรรมดาเอ้ยยกเลยครับยกเลยครับยกหน่อยออกหน่อยโอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย
นี่อะไรเนี่ย
ก็แหละไอ้ surfboard
นี่บอร์ดอยู่นี่ อะไรเนี่ย มึงใจไม่ถึงก็อย่าเล่น
โอ้
ก็อยากเล่นเนี่ย
ใจถึงหน่อย
เหลืออยากเล่นน่ะ
เขาจะเอารถไปขนผัก
ไม่รู้ว่าอยากเล่นก็เห็นแล้วอยากเล่นก็อยาก
เฮ้ยไปนี่อยู่นี่
อันนี้อยู่นั่นเหรอดูเดี๋ยวฝึกหน่อยฝึกหน่อยเดี๋ยวจะเล่นได้
ได้เลยไป
หน่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ฮะ
มึงมายืนใกล้ๆนี่
ทำไม
กูจะลง
อ๋อ
ขอโทษนะพี่นะ
เอาเลยเหยียบนี่ไหม
ขอจับบ่าพี่นะเคารพกันนะพี่นะ
หัวก็ได้พี่
โอเคครับขอบคุณครับไปผมครับ
โอ้ยไม่ธรรมดายกเลยครับยกเลยครับยกหน่อยออกหน่อยโอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย
โอ้ยอะไรเรื่องอะไรเนี่ย